ไปต่อที่จังหวัดตรังนะคะ เมื่อวานนี้คุณชวนหลีกภัย ประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรีก็ไปลงพื้นที่ด้วยนะคะ ไปแจกถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองตรังกว่า 600 ครัวเรือน หลังจากที่พื้นที่นี้นะคะ ได้รับผลกระทบจากพนังกั้นแม่น้ำตรังแตกหลายจุดค่ะ เนื่องจากน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลทะลักลงมาเยอะ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหนักกว่าปี 48 นะคะ นอกจากนี้คุณชวนก็ได้นั่งเรือท้องแบนของสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาออกไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านในตำบลหนองตรุดนะคะที่ถูกน้ำท่วมมิดหลังคาบ้าน เมื่อช่วงเย็นวันเดียวกันกระแสน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วม วัดน้ำผุดตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองตรังสูงกว่า 1 เมตรแล้วค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตรัง ต้องช่วยกันแบกลงศพของดาบตำรวจพรสิทธิ์หรือว่าจ่าไข่รักสวัสดิ์ที่ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมหนีน้ำกันอย่างโกลาหลเลยทีเดียวค่ะ